สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็อยู่ที่บ้านสวนหนึ่งนิรันดร์นะครับ วันนี้ผมก็มา ตัดพันธุ์อ้อยนะครับ พันธุ์อ้อยเป็นพันธุ์สุพรรณบุรี50นะครับ เป็นอ้อยอายุ 5 เดือนถึง 6 เดือนนี่แหละครับ นี่นะครับ ผมรื้อออกนะครับ ผมมารื้อออกเลยแล้วก็ตัดเป็นท่อนพันธุ์ให้เพื่อนๆเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นอ้อยที่อายุยัง ได้กำลังเหมาะกับการทำพันธุ์เลยนะครับ พอดีว่าผม จะ ลงอ้อยสีสำโรงนะครับ ที่ผมเพาะไว้ผมก็เลยมารื้อออกเพื่อว่าที่จะมีพื้นที่นะครับ ก็ ขุดเอา อ้อยสุพรรณบุรี50ชุดนี้ออกไปจากพื้นที่นะครับ ก็ หลายหลุมอยู่นะครับที่ขุดออกนะครับ เพราะว่ามัน พื้นที่จำกัดนะครับ ไม่มีพื้นที่ปลูกก็เลย ขอพื้นที่นิดนึงนะครับ นี่นะครับ เป็นตาอ้อยสุพรรณบุรี50นะครับ พอดีมีเพื่อนๆ สั่งท่อนพันธุ์มาด้วยก็เลยมารื้อเอา ส่วนนี้ให้เลยนะครับ อ้อยที่มีอยู่1ข้อนะครับ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5ข้อ6ข้อนะครับ ก็เป็นอ้อย6ข้อนี่ก็อยู่ประมาณ6เดือนแล้วครับ นี่นะครับ ใครสนใจ ท่อนพันธุ์สุพรรณบุรี50หรือจะเอาแบบมีรากมีเง่าแบบนี้ก็ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมกำลังขุดออกอยู่ นี่ครับขุดออกเป็นบางส่วนนะครับ เพราะว่าจะเอาพันธุ์ใหม่ๆมาลงไว้ด้วยนี่นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ 062-410-3055 แอดไลน์มาที่เบอร์นี้เลยนะครับ บ้านสวนหนึ่งนิรันดร์ อ้อยคั้นน้ำนะครับ เป็นทั้งพ่อค้าขายน้ำอ้อยแล้วก็ขาย พันธุ์อ้อยด้วยนะครับ นี่ครับ นี่ทั้งที่เห็นอยู่กองนี่ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะตัดเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็ ท่อนละ2 ถึง 3ข้อตาแล้วก็ส่งให้เพื่อนๆนะครับ รับรองว่าสุพรรณ50งอกเร็วงอกดีแน่นอนนะครับ เป็นอ้อยที่ขยายพันธุ์ง่ายมากนะครับ สุพรรณบุรี50อ้อยคั้นน้ำ ยอดนิยมของเมืองไทยนะครับ ช่วงนี้ก็หน้าฝนนะครับ ก็ ปลูกง่ายนะครับ หน้าฝนเพาะเป็นกล้าแล้วปลูกง่าย แต่ถ้าลงเป็นท่อนพันธุ์นี่ก็จะยากหน่อย อาจจะเน่าได้นะครับนี่นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ